ธูปเทียนพานดอกไม้ยกขึ้นไหว้เพื่อขอขมา ธูปเทียนพานดอกไม้ยกขึ้นไหว้เพื่อขอขมา กรรมใดลูกเคยทำเลวระยำหยาบต่ำช้า กรรมใดลูกเคยทำเลวระยำหยาบต่ำช้า กรรมนั้นกายวาจาเจตนาทำผิดไป กรรมนั้นกายวาจาเจตนาทำผิดไป ต่อไปไม่ทำอีกแล้วใจตั้งแนวเพื่อศาสนา ต่อไปไม่ทำอีกแล้วใจตั้งแนวเพื่อศาสนา แทนคุณบิดอนมารดาลูกขอลาบวชแทนคุณ แทนคุณบิดอนมารดาลูกขอลาบวชแทนคุณ ลาแล้วลูกขอลาสู่ร่มผ้ากสาวพัสร์ ลาแล้วลูกขอลาสู่ร่มผ้ากสาวพัสร์ ทำตามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นำให้ทำดี ทำตามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นำให้ทำดี